สวัสดีครับทุกท่าน ผมนายแพทย์ธรรมรักษ์ ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อเรื่อง เคล็ดลับความอ่อนเยาว์จากขิง บอกลาฝ้ากระจุดด่างดำด้วยสมุนไพรในครัวกันครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องของผมครับ คุณผู้ชมครับ มีใช่ไหมครับที่ทุกเช้าตื่นมาส่องกระจก แล้วคุณผู้ชมรู้สึกกลุ้มใจ เพราะว่าฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า มันชัดเจนขึ้นทุกวัน มีใช่ไหมครับ ที่คุณผู้ชมกำลังกังวลใจ เมื่อเห็นผิวของตัวเองเริ่มหย่อนคล้อย ริ้วรอยที่หางตาและร่องแก้ม ลึกขึ้นทุกวันวันพรากความสดใสไปจากใบหน้า ไม่ครับ คุณผู้ชมปรารถนาที่จะได้ผิวแต่งตึง เรียบเนียน กระจ่างใสอมชมพู เหมือนวัยสาวกลับคืนมา แต่ก็เกรงว่าเครื่องสำอางราคาแพง ที่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสน อาจจะไม่ได้ผลจริง หรือคุณผู้ชมกลัววิธีการทำหัตถการที่สปาที่ทั้งแพง และมีความเสี่ยง หากคุณผู้ชมกำลังมีความกังวลใจเหล่านี้ แม้เพียงข้อเดียวก็ตาม วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อคุณผู้ชมเลยครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับสุดยอด จากในครัวของผมเอง เป็นพืชหัวชนิดหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ราคาถูก แต่กลับมีพลังในการฟื้นฟูผิวอย่างน่าอัศจรรย์ ช่วยให้ผิวเต่งตึงเรียบเนียน และที่สำคัญคือ ช่วยกำจัดฝ้ากระจุดด่างดำให้จางหายไป หลังจากใช้อย่างสม่ำเสมอในเวลาไม่นาน นั่นก็คือขิง นั่นเองครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ คือขิงนี่แหละครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับ โปรดสละเวลาสักครู่ กดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณผู้ชมเข้ามาในช่องของผม ก็กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งข้างๆ ได้เลยครับ เมื่อทำเช่นนี้ คุณผู้ชมก็จะเป็นคนแรกที่ได้รับเคล็ดลับดีๆ และสูตรยาบำรุง เพื่อสุขภาพและความงาม ทันทีที่ผมลงวิดีโอใหม่ ผมสัญญาว่าสิ่งที่คุณผู้ชมกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ จะมีคุณค่าอย่างยิ่งครับ ภาค1ถอดรหัสสุดยอดสมุนไพรขิงช่วยฟื้นฟูผิวได้อย่างไร ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงกำลังสงสัยว่า โอ้ยคุณหมอ ขิงมันทั้งเผ็ดทั้งร้อน จะเอามาทาหน้าได้ยังไง เดี๋ยวหน้าพังทำยังไง ครับ ข้อสงสัยของคุณผู้ชมนั้นถูกต้องอย่างยิ่งครับ ขิงมีฤทธิ์ร้อน แต่นั่นก็คืออาวุธที่ร้ายกาจของมัน หากเรารู้จักใช้อย่างถูกวิธี นักวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแพทย์แผนโบราณและแพทย์แผนปัจจุบัน ได้พิสูจน์แล้วว่า ในหัวขิงนั้นมีสารออกฤทธิ์มหัศจรรย์ที่ชื่อว่าจินเจอรอล จินเจอรอล คุณผู้ชมทำความเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ 1. สารจินเจอรอลนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างยิ่ง มันทรงพลังกว่าวิตามินอี ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายที่ทำให้ผิวของเราแก่ก่อนวัย เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นนั่นเองครับ 2. มันช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานิน เมลานินก็คือตัวการที่สร้างฝ้ากระและจุดด่างดำ ขิงจะไปสั่งผิวว่า นี่หยุดผลิตเมลานินได้แล้ว จากนั้นก็จะช่วยให้ฝ้าเก่าจางลง และป้องกันการเกิดฝ้าใหม่ 3. ขิงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต เมื่อคุณผู้ชมทาขิงอย่างถูกวิธี ผิวหน้าจะอมชมพูระเรื่อขึ้น นั่นคือช่วงเวลาที่เลือดลมกำลังไหลเวียนดีนำออกซิเจนและสารอาหารมาบำรุงผิวทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สดใส 4. มันยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเปรียบเสมือนซีเมนต์ที่ช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงและยืดหยุ่น แค่ฟังถึงตรงนี้ก็รู้สึกได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าขิงมีคุณค่ามากแค่ไหน ตอนนี้เราจะเข้าสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดกันครับ 4 สูตรทองคำในการใช้ขิง เพื่อฟื้นฟูผิว ตั้งแต่การมาสก์หน้าไปจนถึงเครื่องดื่ม ทั้งทาภายนอกและดื่มภายใน ประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ คุณผู้ชมดูให้ดีๆ แล้วเลือกสูตรที่เหมาะสมกับสภาพผิวและความต้องการในการดูแลผิวของตัวเองนะครับ คุณผู้ชมเตรียมกระดาษปากกา หรือบันทึกวิดีโอนี้ไว้ดูให้ละเอียดนะครับ ภาค 2 4 สูตรทองคำจากขิง สูตรที่ 1 มาสก์ขิงและน้ำผึ้ง เติมความชุ่มชื้นล้ำลึก ลดรอยดำคล้ำ สูตรแรกนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีผิวแห้ง ผิวที่เริ่มมีริ้วรอยเล็กๆ และหมองคล้ำ ขิงจะช่วยให้ผิวกระจ่างใส ส่วนน้ำผึ้งจะช่วยเติมความชุ่มชื้น ต้านเชื้อแบคทีเรีย และทำให้ผิวนุ่มนวลอย่างน่าอัศจรรย์ วิธีการทำสูตรนี้ส่วนผสมที่ต้องเตรียม คุณผู้ชมจดไว้นะครับ ขิงสดสับละเอียดหรือน้ำขิงคั่นสด 1 ช้อนชา น้ำผึ้งแท้ 2 ช้อนชา ควรใช้น้ำผึ้งป่า หรือน้ำผึ้งดอกลำไย ดอกกาแฟไม่ควรใช้น้ำผึ้งที่เลี้ยงด้วยน้ำตาล ในการทำน้ำขิงสด ให้คุณผู้ชมเตรียมขิงแก่สดๆ แง่งเล็กๆ คุณผู้ชมโปรดสังเกต ให้เลือกขิงแก่ของไทย ที่มีแง่งเล็กๆกลิ่นหอม อย่าเลือกขิงจีนที่แง่งใหญ่อวบน้ำนะครับ วิธีทำให้คุณผู้ชมขูดเปลือกขิงออกให้หมด ล้างให้สะอาด จากนั้นคุณผู้ชมจะสับให้ละเอียด หรือดีที่สุดคือใส่ครกตำให้แหลก แล้วคั้นเอาเฉพาะน้ำ เราต้องการเพียงน้ำขิงคั้นสด 1 ช้อนชาเท่านั้นครับ ต่อไปให้คุณผู้ชมผสมน้ำขิง 1 ช้อนชานี้ กับน้ำผึ้ง 2 ช้อนชา คุณผู้ชมคนให้เข้ากันดี จนกว่าส่วนผสมจะข้นหนืดเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ วิธีใช้สำคัญมากครับ คุณผู้ชมควรใช้ในช่วงเย็นก่อนนอนจะดีที่สุด อย่างแรก คุณผู้ชมต้องล้างหน้าให้สะอาดด้วยน้ำอุ่น และสบู่อ่อนๆ ที่คุณผู้ชมใช้เป็นประจำ ผิวต้องสะอาด สารบำรุงถึงจะซึมซาบเข้าไปได้ ต่อไปคุณผู้ชมต้องทดสอบอาการแพ้ นี่เป็นขั้นตอนบังคับนะครับสำหรับการใช้ครั้งแรก ให้คุณผู้ชมเอาส่วนผสมเล็กน้อยทาบริเวณผิวบอบบางหลังใบหู หรือด้านในของข้อมือ ทิ้งไว้ 10-15 นาที หากผิวไม่เกิดผื่นแดง ไม่คันหรือแสบร้อนรุนแรง อาการอุ่นๆ เล็กน้อยถือเป็นเรื่องปกติ แสดงว่าผิวของคุณผู้ชมสามารถทนต่อขิงได้ ตอนนี้ให้คุณผู้ชมใช้มือที่สะอาดหรือแปรงขนมทาส่วนผสมขิงน้ำผึ้งให้ทั่วใบหน้า หลีกเลี่ยงบริเวณรอบดวงตาและริมฝีปากนะครับสองบริเวณนี้ผิวบอบบางมาก ไม่ควรใช้ จากนั้นคุณผู้ชมก็นอนลง หลับตาและผ่อนคลายเป็นเวลา 15 นาที อย่าทิ้งไว้นานเกินไปนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมจะรู้สึกว่าผิวหน้าอุ่นขึ้นสบายมากๆครับ หลังจากผ่านไป 15 นาที ให้คุณผู้ชมล้างหน้าออกให้สะอาดด้วยน้ำเย็น ไม่ใช่น้ำอุ่นแล้ว เพื่อเป็นการกระชับรูขุมขน พอล้างหน้าเสร็จ คุณผู้ชมลองสัมผัสผิวดูสิครับ ผิวจะนุ่มมาก เนียนมาก แถมยังดูกระชับเปล่งปลั่งอีกด้วย คุณผู้ชมทำสูตรนี้อย่างสม่ำเสมอ สัปดาห์ละ 2 ครั้ง เพียงแค่ 2 สัปดาห์ ก็จะเห็นว่าผิวของตัวเองสว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ คุณผู้ชมครับ สูตรเมื่อสักครู่นี้อ่อนโยนมาก ให้ความชุ่มชื้นได้ดี แต่หากคุณผู้ชมท่านไหนมีฝ้าหนา ฝ้าที่เป็นมานานจนสีเข้ม และเห็นได้ชัด เราจำเป็นต้องใช้สูตรที่แรงกว่า เพื่อจัดการกับฝ้าโดยตรง เรามาต่อกันที่สูตรที่ 2 ครับ สูตรที่ 2 แต้มฝ้าเร่งด่วนด้วยขิงและน้ำมะนาว ผมขอย้ำนะครับว่า สูตรนี้ใช้สำหรับแต้ม ไม่ใช่ทา ทั่วทั้งใบหน้านะครับ เพราะมะนาวมีกรด เมื่อรวมกับขิงแล้ว จะมีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ผิวที่แรงมาก เหมาะสำหรับรักษาฝ้ากระจุดด่างดำ โดยเฉพาะวิธีทำง่ายมากครับ ส่วนผสม น้ำขิงคั้นสด 1 ช้อนชา วิธีทำเหมือนสูตรที่ 1 น้ำมะนาวสด 1 ช้อนชา คั้นและเอาเมล็ดออก วิธีทำ ให้คุณผู้ชมผสมของเหลว 2 ชนิดนี้เข้าด้วยกัน ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 วิธีใช้สำคัญมากครับ คุณผู้ชมต้องดูช่วงนี้ให้ดีๆนะครับ อย่างแรก ให้คุณผู้ชมล้างหน้าให้สะอาด ต่อไป ให้คุณผู้ชมใช้คอตอนบัตรที่สะอาด จุ่มลงในส่วนผสมขิงมะนาวนี้ คุณผู้ชมแต้มลงไปตรงๆที่จุดฝ้ากระแต่ละจุด ห้ามทาเลยไปยังบริเวณผิวดีรอบๆ และห้ามทาทั่วทั้งใบหน้าเด็ดขาด เพราะกรดในมะนาวจะทำให้ผิวบางลงได้ หากใช้มากเกินไป จากนั้นให้คุณผู้ชมทิ้งไว้อย่างนั้นเป็นเวลา 10 นาที แล้วล้างออกให้สะอาด สูตรนี้แรงมาก ดังนั้นคุณผู้ชมควรทำเพียงสัปดาห์ละ 2 ครั้ง และบังคับว่าต้องทำตอนกลางคืนก่อนนอนเท่านั้น เพราะอะไรน่ะหรอครับ เพราะมะนาวทำให้ผิวไวต่อแสงแดดมาก หากคุณผู้ชมทำตอนกลางวันแล้วออกไปเจอแดด ผิวไม่เพียงแต่จะไม่หายจากฝ้า แต่อาจจะคล้ำและเป็นหนักกว่าเดิมอีกครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ใช้สูตรนี้ ตอนกลางวันต้องป้องกันผิวจากแสงแดดอย่างเคร่งครัด ทาครีมกันแดดให้ดี คุณผู้ชมจำคำที่ผมเตือนไว้นะครับ คุณผู้ชมที่รักครับ ผมได้แนะนำสูตรสำหรับผิวแห้งไปแล้ว สูตรสำหรับรักษาฝ้าที่รุนแรงก็แล้ว แล้วสำหรับคุณผู้ชมที่มีผิวทั้งแห้ง ทั้งมีริ้วรอย และอยากจะนวดหน้าเพื่อยกกระชับไปพร้อมกันล่ะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลครับ สูตรที่ 3 นี้แหละครับ คือของขวัญสำหรับคุณผู้ชม สูตรที่ 3 ออยนวดหน้าขิงและน้ำมันมะกอก ลบริ้วรอย ยกกระชับอย่างเป็นธรรมชาติ สูตรนี้ไม่ใช่มาสก์แต่เป็นออยสำหรับนวดหน้า เราจะใช้ความร้อนของขิง เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ร่วมกับน้ำมันมะกอก หรือจะใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้ น้ำมันวิตามินอีจะช่วยทำให้ริ้วรอยนุ่มลง ช่วยให้ผิวกลับมายืดหยุ่นอีกครั้ง วิธีการทำสูตรลบริ้วรอยและยกกระชับนี้ ส่วนผสม น้ำขิงคั้นสด 1 ช้อนชา น้ำมันมะกอก 2 ช้อนชา คุณผู้ชมควรเลือกชนิด Extra Virgin ซึ่งเป็นชนิดที่บริสุทธิ์ที่สุด และดีที่สุดสำหรับผิว วิธีทำคุณผู้ชมผสมส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้ให้เข้ากัน วิธีใช้ ส่วนนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ คุณผู้ชมล้างหน้าให้สะอาด จากนั้นเทออยล์เล็กน้อยลงบนฝ่ามือ ถูมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันให้อุ่นขึ้น คุณผู้ชมประคบฝ่ามือเบาๆลงบนใบหน้า เพื่อให้ออยล์ซึมซาบ เริ่มนวดได้เลยครับ อย่างแรกคือบริเวณหน้าผาก คุณผู้ชมใช้นิ้วมือลูบเบาๆจากกลางหน้าผากออกไปทางขมับทำซ้ำ10 ครั้ง ต่อไปคือบริเวณร่องแก้ม คุณผู้ชมใช้นิ้วชี้และนิ้วกลาง นวดเป็นวงกลมจากคางขึ้นไปที่มุมปาก แล้วขึ้นไปที่ปีกจมูก จากนั้นลูบย้อนออกไปทางใบหู10 ครั้ง นี่คือท่ารีดริ้วรอยร่องแก้มครับ ตอนนี้คือบริเวณรอบดวงตา คุณผู้ชมใช้นิ้วนาง เพราะเป็นนิ้วที่มีแรงกดน้อยที่สุด แต่เบาๆเคาะเบาๆรอบๆ บริเวณผิวรอบดวงตาเป็นเวลา 5 นาที สุดท้ายคือการยกกระชับใบหน้า คุณผู้ชมใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างลูบจากคางไปตามแนวกราม ดึงขึ้นไปทางหูท่านี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ผิวหย่อนคล้อย คุณผู้ชมควรนวดแบบนี้ประมาณ 5-7 นาที ความร้อนจากขิงและจากมือของคุณผู้ชม จะช่วยให้น้ำมันมะกอกซึมซาบเข้าบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึก หลังจากนวดเสร็จ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งล้างออกทันที ให้ทิ้งออยไว้บนผิวอีก 10 นาทีนะครับ ตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้าย คุณผู้ชมเอาผ้าขนหนูสะอาดชุบน้ำอุ่น บิดให้หมาด แล้วเช็ดน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้าออก ทำแบบนี้สัปดาห์ละ 3 ครั้ง ผิวพรรณของคุณผู้ชมไม่เพียงแต่จะเต่งตึง ริ้วรอยจางลง แต่เลือดลมยังไหลเวียนดี ใบหน้าก็จะดูสดใสอมชมพูอยู่เสมอครับ คุณผู้ชมครับ ที่ผ่านมาเราเน้นการทาภายนอกกัน แต่คนโบราณเคยกล่าวไว้ว่า เนื้อไม้ดีสำคัญกว่าสีทา ความงามที่แท้จริงต้องมาจากภายใน ผิวจะสวยหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าเลือดลมภายในดีหรือไม่ ดังนั้น สูตรสุดท้าย สูตรที่ 4 จะเป็นยาอายุวัฒนะสำหรับดื่มบำรุงจากภายในทำให้ทั้งร่างกายแข็งแรง และผิวพรรณสวยงาม สูตรที่ 4 ชาขิง พุทราจีน และเก๋ากี้บำรุงเลือดเพื่อผิวสวยจากภายใน เครื่องดื่มนี้จะช่วยให้คุณผู้ชมรู้สึกสบายท้อง กระตุ้นการย่อยอาหาร และขับสารพิษออกจากร่างกาย เมื่อสารพิษถูกขับออกไปแล้ว ผิวพรรณก็จะสดใสสวยงามโดยอัตโนมัติสิวผดผื่น ฝ้ากระก็จะค่อยๆจางหายไป คุณผู้ชมเตรียมของง่ายมากครับ ของพวกนี้หาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนโบราณทั่วไป ส่วนผสม ขิงสด 3 ถึง 4 แว่นบางๆ พุทราจีน 5 ถึง 7 ผลล้างให้สะอาด แล้วบากผลเล็กน้อยเพื่อให้ตัวยาออกมาง่าย เก๋ากี้ 1 ช้อนชาเล็กๆ ล้างให้สะอาด วิธีทำ คุณผู้ชมใส่ขิง พุทราจีน และเก๋ากี้ลงในกระติกเก็บความร้อนหรือกาน้ำชา เทน้ำเดือดลงไปประมาณ 300 ถึง 400 มิลลิลิตร คุณผู้ชมปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 15 ถึง 20 นาที เพื่อให้สารสำคัญในพุทราเก๋ากี้ และขิงออกมา ตอนดื่ม หากคุณผู้ชมรู้สึกว่ายังเผ็ดร้อนจากขิงอยู่ สามารถเติมน้ำผึ้ง 1 ช้อนชา หรือน้ำตาลกรวดเล็กน้อยเพื่อให้ดื่มง่ายขึ้นนะครับ วิธีใช้คุณผู้ชมควรดื่มชานี้ทุกเช้า หลังจากรับประทานอาหารเช้า 30 นาที น้ำชาอุ่นๆ หอมกลิ่นขิง หวานรสพุทราและเก๋ากี้ ดื่มแล้วทั้งสดชื่น ทั้งสบายท้อง ช่วยย่อยอาหารได้ดี หากคุณผู้ชมดื่มเป็นประจำ เลือดลมจะไหลเวียนดี ผิวพรรณสดใสอมชมพู ดูอ่อนกว่าวัยเป็น 10 ปีเลยครับ มันทั้งหอม อร่อย และให้ความรู้สึกผ่อนคลายจริง ๆ ครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม มาถึงตรงนี้ ผมก็ได้แบ่งปันสูตรทองคำทั้ง 4 จากขิงอย่างละเอียดแล้ว ตั้งแต่การทาภายนอกจนถึงการดื่มบำรุงภายใน ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงกำลังตื่นเต้น อยากจะลงมือทำทันที เพื่อดูว่าผิวของตัวเองจะสวยขึ้นขนาดไหนใช่ไหมครับ แต่คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนครับ โปรดหยุดสักครู่ นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดของวิดีโอในวันนี้ครับ ขิงดีจริง มีคุณค่าจริง แต่ถ้าคุณผู้ชมใช้ไม่ถูกวิธี มันก็เปรียบเสมือนดาบสองคม ผิวไม่เพียงแต่จะไม่สวยขึ้น แต่อาจจะเกิดอาการระคายเคือง ผิวบางลง หรือแม้กระทั่งไวต่อแสงแดดทำให้ฝ้ากระเข้มขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นก่อนที่จะลงมือทำคุณผู้ชมต้องดูภาค 3 ต่อไปนี้ให้ละเอียด นี่คือข้อควรระวังที่สำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้การดูแลผิวของเราได้ผลดีและปลอดภัยที่สุด อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับ ภาค 3 5 ข้อควรระวังที่สำคัญอย่างยิ่ง 1. ต้องทดสอบอาการแพ้ก่อนเสมอ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนใช้แล้วไม่เป็นอะไร แต่บางคนที่มีผิวแพ้ง่าย พอทาขิงลงไป อาจจะเกิดอาการระคายเคือง เป็นผื่นแดง ก่อนที่จะทาสูตรใด ๆ ลงบนใบหน้า คุณผู้ชมต้องทาส่วนผสมนั้น เล็กน้อยบริเวณผิวบอบบางหลังใบหู หรือด้านในของข้อมือ ทิ้งไว้ 20 นาที หากผิวไม่คัน ไม่แดงไม่แสบ ก็สามารถใช้กับใบหน้าได้ หากรู้สึกคันหรือแสบ ต้องรีบล้างออกทันที และห้ามใช้สูตรนั้นเด็ดขาด 2. ห้ามใช้มากเกินความจำเป็นเด็ดขาด ขิงมีดร้อน และมีคุณสมบัติในการผลัดเซลล์ผิว คุณผู้ชมอย่าเห็นว่ามันดีแล้วใช้ทุกวัน ผิวของเราต้องการเวลาในการพักผ่อนและฟื้นฟู ทุกสูตรที่เป็นมาสก์หน้า คุณผู้ชมควรใช้สูงสุดเพียงสัปดาห์ละ 2 ถึง 3 ครั้งก็เพียงพอแล้ว การใช้บ่อยเกินไปจะทำให้ผิวบางลง และอ่อนแอ 3. ป้องกันแสงแดดให้ดี และทาครีมกันแดด ดังที่ผมได้กล่าวไปในสูตรที่ 2 ขิงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมะนาวทำให้ผิวไวต่อแสงแดดมากขึ้น ตลอดช่วงเวลาที่ใช้ขิงในการดูแลผิว ตอนกลางวันคุณผู้ชมต้องใช้ครีมกันแดด ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือออกไปข้างนอก พอ7 โมงเช้าก็ต้องทาครีมกันแดด เวลาออกไปข้างนอกก็ต้องใส่หมวก สวมหน้ากากอนามัย ใส่เสื้อคลุม เพื่อป้องกันผิวอย่างเต็มที่ หากไม่ป้องกันแสงแดด ผิวจะยิ่งคล้ำ และฝ้าจะยิ่งหนาขึ้นเป็นทวีคูณ 4. ห้ามใช้กับผิวที่มีแผลเปิด หากผิวของคุณผู้ชมกำลังมีสิวอักเสบ สิวหัวหนอง มีรอยถลอก หรือมีแผลเปิด ห้ามทาขิงลงไปเด็ดขาด ฤทธิ์ร้อนของขิงจะทำให้อาการอักเสบรุนแรงขึ้น 5 เลือกขิงที่สดใหม่ ไม่ใช่ขิงที่แตกหน่อ ขิงที่แตกหน่อแล้ว ขิงที่ช้ำหรือเริ่มเน่าเสีย จะสร้างสารพิษขึ้นมา การนำมาใช้กับใบหน้าเป็นอันตรายอย่างยิ่ง คุณผู้ชมต้องใช้ขิงที่สดและสะอาดนะครับ คุณผู้ชมสัญญาได้ไหมครับว่าจะจำ 5 ข้อนี้ให้ขึ้นใจ สวยแต่ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็ได้แบ่งปันเคล็ดลับการฟื้นฟูผิวด้วยขิงราคาถูกอย่างละเอียดแล้ว ตั้งแต่มาดขิงน้ำผึ้งเติมความชุ่มชื้น สู่แต้มฝ้าด้วยขิงมะนาว ออยนวดหน้ายกกระชับด้วยขิงและน้ำมันมะกอก ไปจนถึงเครื่องดื่มบำรุงเลือดเพื่อผิวสวยจากภายใน ไม่มีผู้หญิงที่ขี้เหร่ มีแต่ผู้หญิงที่ยังไม่รู้จักวิธีดูแลตัวเอง และยังไม่มีความอดทนพอเท่านั้นครับ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสน เพียงแค่สละเวลาเล็กน้อย ใช้ความพยายามและความสม่ำเสมออีกนิดหน่อยนำสิ่งที่ผมเพิ่งแบ่งปันไปใช้อย่างถูกวิธี ผมเชื่อมั่นว่าเพียงแค่ 1-2 สัปดาห์ คุณผู้ชมจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกบนผิวของตัวเอง ผิวจะสว่างขึ้น เนียนขึ้น และฝ้ากระที่น่ารำคาญเหล่านั้นจะค่อยๆ จางลงไป หากคุณผู้ชมเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลังเลที่จะกดไลค์เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ และอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมท่านใดยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ขอความกรุณากดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่าน พี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังชมวิดีโอนี้อยู่ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสดใส และที่สำคัญคือ รักษาความอ่อนเยาว์และความสดใสบนใบหน้าของตัวเองไว้ได้ตลอดไป สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป